ในเรื่องของการรับมือปัญหาเมื่อลูกค้าโกรธนะครับเป็นเรื่องสำคัญของนักบริการทุกคนนะครับ ถ้าเรารับมือไม่ดีนี่เนี่ยปัญหาอาจจะบานปลายได้หรือ กระทบต่อความรู้สึกของพนักงานแต่ละคนได้ที่เขาเจอเมื่อลูกค้าโกรธในเหตุการณ์นั้นๆนะครับ ผมขอให้ข้อมูลง่ายๆนะครับในการรับมือเมื่อลูกค้าโกรธโดยมีสี่ตัวนะครับมีสัญลักษณ์อยู่สี่ตัวสี่ตัวนั้นเราเรียกว่าฟังขอใจคุณนะครับฟังขอใจคุณ เริ่มแรกนะครับคือคำว่าฟัง ทุกครั้งเมื่อลูกค้าโกรธขอให้ผู้ให้บริการฟังลูกค้าก่อนนะครับฟัง ฟังคือการตั้งสติ คือการหยุด คือการฟัง การหยุดฟังจะทำให้เราเกิดสติ และทำให้เราไม่กระโจนเข้าไปมีอารมณ์ร่วมกับสถานการณ์ที่มีปัญหานั้นๆหรือปัญหาที่ลูกค้าโกรธนั้นๆนะครับเราหยุดฟังเราจะมีสติเราจะทำให้เราไม่เกิดความรู้สึกที่อารมณ์โกรธร่วมกับลูกค้าไป เมื่อเราหยุดฟังเป็นอย่างดีแล้วเราจะเข้าใจปัญหาลูกค้าจริงๆนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวที่สองคือขอ ขอคือคำว่าขอโทษการกล่าวขอโทษนะครับเป็นการลดความรุนแรงหรือความรู้สึกที่ไม่ดีจากร้อยให้เหลือห้าสิบจากห้าสิบให้เหลือไม่ถึงสิบงั้นคำที่สองคือคำว่าขอคือการขอโทษเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ผู้ให้บริการจำเป็นต้องกล่าวบางครั้งเราพบเลยนะครับหลายๆครั้งเลยลูกค้าอยากได้ยินคำขอโทษแต่เราไม่ได้พูดถึงเราก็แค่ฟังแล้วอยากจะรีบกระโจนเข้าไปช่วย ก็อาจจะทำให้ บางครั้งลูกค้าเองอยากเพียงแค่ฟังคำคำเดียวเท่านั้นคือคำว่าขอโทษนะครับ คำที่สองผ่านไปนะครับคำที่สามคือคำว่าใจนะครับใจคือการทำให้ลูกค้าพึงพอใจ เมื่อเราฟังประเด็นเสร็จปุ๊บกล่าวขอโทษเสร็จแล้วเราก็หาวิธีเพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจ เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาของเราเป็นเรื่องของการช่วยเหลือลูกค้าหาทุกวิถีทางให้ลูกค้าพึงพอใจนะครับเช็คอารมณ์ร่วมกับลูกค้าว่าเกิดอะไรขึ้นและหาวิธีแก้เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจคือข้อที่สามนะครับเมื่อผ่านข้อที่สามผ่านไปตัวที่สี่สุดท้ายคือคุณ คุณคือการกล่าวขอบคุณ เมื่อลูกค้าให้คำแนะนำหรือการที่เขาโกรธนี่เนี่ยเปรียบเสมือนเราได้ข้อมูลลูกค้าโดยที่เราไม่ต้องซื้อมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้แล้วเราก็จะเป็นบทเรียนในการพัฒนาการให้บริการของเราเราก็สามารถขอบคุณลูกค้าได้ที่เขาให้คำแนะนำ หรือการกล่าวขอบคุณเมื่อจากลานะครับเพราะฉะนั้นสี่ตัวง่ายๆนะครับเมื่อเจอปัญหาลูกค้าเราจำได้ขึ้นใจเลยก็คือฟังขอใจคุณนะครับฟังลูกค้า กล่าวขอโทษทำให้ลูกค้าพอใจแล้วก็กล่าวขอบคุณ